สวัสดีค่ะ จากบริษัท ESS SYNTECH นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่น NITA iSH58 นะคะสองรุ่นนี้จะราคาถูกมากๆเลยนะคะ เหมาะกับคนที่เริ่มใช้งานมากๆ ก็จะมีการเชื่อมต่ออยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็คือเป็น USB Wifi กับ USB Bluetooth นะคะ ก็ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ ไปถึงก็เสียบปลั๊กเครื่อง เข้ากับตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มันจะมีช่องสำหรับเสียบลิ้นชักเก็บเงินอยู่นะคะ จะเป็นตัวช่อง R71 ช่องนี้ แล้วก็นี้เป็นช่องสำหรับ USB ไว้เชื่อมต่อคอมนะคะ แล้วก็ปุ่ม power เปิดปิดก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถไปถึงเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะคะ ตัว Bluetooth ก็จะถ้า print test ออกมา มันก็จะบอกชื่อ Bluetooth นะคะ เวลาปริ้นก็สามารถจับคู่กันกับตัวแท็บเล็ตเราได้เลย ตัว Wi-Fi ก็กำหนดค่าได้ปกติ IP ได้เลยนะคะ เราจะมา test ให้ดู ตัวนี้จะเป็นแอป Loyverse นะคะ Loyverse ก็รองรับการอ่านสแกนเนอร์ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นสแกนเนอร์ของเรา นี่ก็สามารถ ยิง โอเค แล้วพอเวลากดชำระเงินนะคะ ใบเสร็จก็จะพิมพ์ออกมาทั้ง2เครื่องเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ Wi-Fi แล้วก็แบบ Bluetooth นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้งานร่วมกันได้ทั้งคู่เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็น Android เนี่ยใช้งานได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เลยนะคะ ถ้าเป็นตัว iPhone เนี่ยก็จะใช้งานกับตัว Wi-Fi ได้นะคะ ก็อันนี้ก็ฉีกออกมา ก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราเทสกับ iPhone ให้ดูนะคะ ตัว iPhone ก็สั่งพิมพ์ผ่าน Wi-Fi ได้นะคะ รวดเร็วเลยค่ะ ตัวนี้จะทำเป็นพิมพ์ใบเสร็จหรือพิมพ์เข้าครัวก็ได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งที่เราจะเทสให้ดูก็จะเป็นแอป Ocha นะคะ แอป Ocha ก็เชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คีย์ขายปกติเลยค่ะ แล้วก็ชำระเงิน กดพิมพ์ใบเสร็จ ก็แอป Ocha รองรับแบบที่เป็น Wi-Fi ได้ดีนะคะ ก็เนี่ยพิมพ์ทั้งพิมพ์เข้าครัว แล้วก็พิมพ์ใบเสร็จได้ทั้งคู่เลย แล้วก็แอปอีกอันนึงที่รองรับเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น Airpay นะคะ ใครใช้ Airpay เนี่ยจะใช้งานคู่กับตัวเครื่องนี้ได้เลย จะเป็นตัว Bluetooth นี่สามารถต่อกับ iPhone ได้ด้วยนะคะ ก็สามารถพิมพ์ตัวใบเสร็จที่เราจ่ายเงินผ่านแอปนี้ให้กับลูกค้าเราได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เครื่องนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ ESS SYNTECH นะคะ 025301613 กด 6 นะคะ หรือว่า add ไลน์แอดมาได้เลยนะคะ ที่ @ESS SYNTECH ค่ะ ขอบคุณค่ะ